แต่เพื่อไทยก็มองว่าเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยก็แล้วแต่ คุณทักษิณเขารับกรรม รับโทษตามกฎหมายแล้วก็ไม่ต้องไปซ้ำไปเติมเขาก็เอาเป็นว่า คุณทักษิณก็เป็นจำเลยกระทำความผิด ก็ต้องติดคุกติดตารางก็เป็นเรื่องปกติเหมือนคนทั่วไป นะครับคุณชูวิทย์ก็เคยติดคุกหลายๆคนก็เคยติดคุกติดตารางกันมาคุณจตุพรคุณณัฐวุฒิรัฐมนตรีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นการติดคุกติดตารางก็เป็นเรื่องของการบังคับโทษ นะครับเพราะฉะนั้นการการที่จะไปล้อเลียนคุณทักษิณก็ต้องดูพอสมควรก็คือ นะครับพรรคเพื่อไทยก็อาจจะมองว่าคุณทักษิณเป็นวีรบุรุษก็เรื่องของเขา นะครับนะเป็นวีรบุรุษ ก็ก็แล้วแต่ วีรบุรุษในสายตาของเพื่อไทยกับ นะสายตาของบุคคลทั่วไปอาจจะแตกต่างกันก็แล้วแต่คนทั่วไปก็มองว่าทุกทักษิณก็รับโทษ เนื่องมาจากการกระทำความผิดของตัวเองนะครับแต่เพื่อไทยก็มองว่าเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยก็แล้วแต่ นะครับคนเราไม่ต้องมีความคิด นะครับคนเราไม่ต้องมีความเชื่อที่เหมือนกันอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะครับเออนะครับอืม นะครับมีใครถามอะไรหมอปลาจะรอดไหมเขาเป็นอะไรล่ะครับ ไม่สบายเลยครับ นะครับนะผมไม่ทราบนะอืมอืม นะครับ เอ่อนะครับนี่คืออะไรเขาบอกอดีตปปชอดีตคณะกรรมการปปชงานเข้า ศาลอาญาทุจริต นะครับรับฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลคดีนาฬิกาบิ๊กป้อม อันนี้น่าสนใจนะครับคุณวีระนะเป็นคนไปฟ้องนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นศาลอาญาทุจริตภาคหนึ่ง นะครับก็ไปขอข้อมูลว่าทำไมสั่งไม่ฟ้อง ทำไมไม่ฟ้องลุงป้อม นะครับสมัยนั้นน่าจะเป็นพลตำรวจเอกวชิรพลเป็นประธาน นะครับ นะครับศาลสั่งแล้วก็ยังไม่ยอมเปิดเผยจะปกปิดไว้ทำไม นาฬิกาลุงป้อมทำไมไม่ฟ้องทั้งๆที่ลุงป้อมมีนาฬิกาตั้งหลายเรือนก็นะครับคุณวีระในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็เลยอยากจะรู้ว่า นะครับทำไมถึงสั่งไม่ฟ้องลุงป้อมเรื่องนาฬิกาและและไม่ไม่ยอมให้ข้อมูลเพื่อจะนำมาเผยแพร่ว่าปปชชุดนี้ทุจริตหรือไม่อย่างไรก็ไม่ยอมเปิดเผย อ้างกฎหมายปิดบังเปิดเผยไม่ได้อะไรก็ว่าไปสุดท้ายก็คุณวีระ นะครับก็ไปฟ้องที่ศาลอาญาทุจริตภาคหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นภาคหนึ่ง นะครับก็มีมูลแล้วครับ พอมีมูลต้องประกันตัวคราวนี้ก็เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางนะ นะครับปปชเนี่ยติดคุกมาก็มีนะที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นปปชชุดนี้พอมีมูลแล้วเนี่ยก็ต้องสืบพยานก่อนก็มีความเสี่ยง นะครับมีความเสี่ยงว่าถ้าแพ้ก็ติดคุกถ้าชนะก็รอด เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าผู้พิพากษาอัยการหรือปปชถ้าทำผิดก็มีโอกาสติดคุก นะครับนะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็อยากจะดูนะครับว่าปปช.ทำไมถึงไม่เปิดเผยข้อมูลคดีนาฬิกาลุงป้อม เรื่องนี้ก็เรื่องสนใจนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าตำรวจอัยการหรือใครแล้วแต่ถ้ามีหน้าที่ แล้วไม่ทำหน้าที่มันก็คือการผิดหน้าที่ส่วนคดีนี้ใครผิดใครถูกก็ต้องรอให้ศาลตัดสินก่อนอันนี้ก็ให้ข้อคิดไปเพราะฉะนั้นถ้าตำรวจอัยการกลั่นแกล้งเรา นะนะครับหรือปปช.หรือข้าราชการกลั่นแกล้งเราเราก็ฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดได้ ก็ติดต่อทนายใกล้บ้านท่านแล้วก็ฟ้องร้อง นะครับผมก็มีฟ้องพวกอุตสาหกรรมจังหวัดกลั่นแกล้งโรงงานกลั่นแกล้งอะไรฟ้องได้นายอำเภอผู้ว่าฟ้องได้หมด นะครับถ้าเขากลั่นแกล้งเรานะถ้าเขาไม่แกล้งไม่ต้องไปฟ้องเขา นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชน นะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดแชร์กันด้วยนะครับ <coughs> นะครับ นะครับพี่เดก็ให้ความรู้ให้ข้อคิด นะครับเตือนสติ ทุกวัน นะครับนะวันนี้มีข่าวการเมืองก็ไปแล้ว ต่อไปเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ นะครับก็อย่างที่บอกนะฮะ นายกอนุทินก็พร้อมจะแก้รัฐธรรมนูญพรรคประชาชนก็พร้อมทุกคนพร้อมก็หวังว่าจะมีการทำประชามติ แล้วก็มีการตั้งสสรแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญถึงแม้ศาลรัฐธรรมนูญท่านจะสั่งว่า นะครับการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยต้องทำประชามติถึงสามครั้งแต่ก็ยังดีนะ ให้ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองนี่รวมกันเป็นครั้งเดียวกันได้ ครั้งแรกก็ เป็นการตั้งคำถามว่าสมควรแก้ไหม ครั้งที่สองก็วิธีการแก้ครั้งที่สามพอแก้เสร็จก็ต้องให้ประชาชนลงประชามติโอ้โหแก้ยากมาก นะรัฐธรรมนูญที่มาจากรัฐประหารมันแก้ยาก มันเหมือนการผูกขาดประเทศไปเลยเนี่ยแหละครับบทเรียนของการยึดอำนาจ นะครับนะพวกทหารก็ไม่ต้องการให้มีการนะครับแก้ไขรัฐธรรมนูญของพวกตัวเองนะครับนี่ก็บทเรียนการยึดอำนาจไม่ใช่เรื่องนี้ นะครับไม่ใช่เรื่องดี บางคนก็ชอบเชียร์ทหารออกมายึดอำนาจไม่ใช่เรื่องดีครับ นะครับนะทหารไม่ใช่คนที่เก่งด้านการ เขาเรียกอะไร เอ่อไม่ใช่คนเก่งที่การบริหารประเทศ เอ่อนะครับ นะครับรายงานต่อมาเขาบอกปปช.เตรียมขอคำพิพากษาศาลฎีกาฉบับเต็มคดีชั้นสิบสี่คุณทักษิณจากศาลฎีกา แล้วก็เตรียมดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ของรัฐเอกชน นะครับเอ่อนะครับหาก เกี่ยวพันกับความผิดช่วยทักษิณหมายถึงว่าพยานหลักฐานไปถึงเนี่ย เขาก็จะมีการไปประชุมกัน และก็ดำเนินคดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะครับส่วนคุณทักษิณจะถูกดำเนินคดีหรือไม่ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน นะครับเราไม่ต้องไปมโนอนไกลก็แล้วแต่ว่าคุณทักษิณมีส่วนสนับสนุนไหม ทำให้ตัวเองไม่ต้องติดคุกเนี่ยไปนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยหกเดือนเนี่ย ก็ต้องไปดูพยานหลักฐานไปดูข้อเท็จจริง นะครับอยู่ดีๆจะดำเนินคดีกับใครไม่ได้หรอกครับต้องไปดูว่าพยานหลักฐานไปถึงไหมถ้าพยานหลักฐานไปถึง ก็แจ้งข้อหาได้เพราะหลักของการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยต้องมีพยานหลักฐานพอสมควร นะครับพอมีมูลว่าน่าจะได้กระทำความผิด พอมีมูลว่าน่าจะได้กระทำความผิดถึงจะแจ้งข้อหาได้ บางคนถามไปถึงรัฐมนตรีทวีสอดส่องมีโอกาสโดนไหมนะครับดูคร่าวๆไม่มีนะยังไม่ถึงรัฐมนตรี นะครับพยานหลักฐานที่น่าจะเกี่ยวข้องและอาจจะพอแจ้งข้อหาได้อาจจะเช่นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หมอราชทัณฑ์หมอตำรวจเจ้าที่ตำรวจอะไรพวกนี้ นะครับนะทางปปชก็ต้องไปตรวจสอบจากคำพิพากษา เพราะคำพิพากษาก็คือพยานเอกสารอย่างหนึ่ง นะครับนะโดยทั่วไปคำพิพากษาศาลฎีกามันถึงที่สุดแล้ว นะครับถึงที่สุดแล้วก็สามารถใช้เป็นพยานหลักฐานอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเป็นคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยโอ้โหอันนั้น นะครับถึงที่สุดและผูกพันทุกองค์กร นะครับนะนะฮะเพราะฉะนั้นก็เอาคำพิพากษาไปประกอบในการแจ้งข้อหาด้วย นะใครที่ทำผิด นะพยานหลักฐานไปถึงก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหา ส่วนสุดท้าย จะติดคุกถูกไล่ออกจากราชการหรือไม่ นะก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะครับก็ติดตามกันต่อไปทำดีก็ได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่ว พวกรับใช้นายรับใช้นักการเมืองก็ดูไว้ หลายๆคนรับใช้นายกรัฐมนตรีรับใช้ เจ้านายก็ติดคุกติดตารางกันเยอะครับ เยอะแยะนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็มี นะลูกน้องไปรับใช้นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เห็นมันก็ติดคุกกันเป็นแถว ติดคุกตามนายบางคนก็เก็บเงินฟอกเงิน อ่าบัญชีม้าแทนนายก็ติดคุก เพราะในการรับใช้นายเนี่ย รับใช้ในสิ่งที่ชอบด้วยกฎหมายก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไปรับใช้นายในสิ่งที่มันไม่ชอบก็ติดคุกติดตาราง นะ อืม เรียนให้ทราบนะครับคดีสตงถึงไหนแล้วคดีสตงอยู่ในศาลนะครับอยู่ระหว่างการสืบพยานก็รอศาลตัดสินนะ นะสุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะครับจุกรูนะฮะ อืมนะครับ นะนะครับ ไทยมิลิทารีนิวเขาบอกข่าวมาประเทศที่สามที่เดือดร้อนคือญี่ปุ่นกับเกาหลีจากการไปเปิดโรงงานที่เขมรแล้วไม่สามารถส่งชิ้นส่วนจากไทยไปเข้า ลายผลิต ที่ประเทศได้นะครับนะเขาที่เขาบอกว่า นะครับที่ว่าประเทศที่สามที่เดือดร้อนคือญี่ปุ่นเกาหลี ไปเปิดโรงงานที่เขมรและไม่สามารถส่งชิ้นส่วนจากไทยไปไปเข้าลายผลิตได้ นะครับนี่เป็นรายงานอะไรเนี่ยไทยมิลิทารีนิว นะครับนี่ผมก็ติดตามนะไทยมิลิทารีนิว นะครับเพราะนั้นก็ นะปัญหาเรื่องชายแดนเขมรก็กำลังจะมีการเปิดด่าน เพราะว่าประเทศที่สามเดือดร้อน ประเทศญี่ปุ่นประเทศเกาหลีเขาไปลงทุนที่นั่น แล้วก็ไม่สามารถส่งชิ้นส่วนจากไทย ไปประกอบได้อันนี้ก็ นะก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้น นะครับรัฐบาลไทยทหารไทยก็ต้องคิดให้รอบคอบว่าควรจะเปิดจะปิดอะไรต่างๆหรือไม่ นะครับการมีสงครามไม่ใช่เรื่องดีในสายตาผมผมผมไม่เห็นด้วยกับการมีสงครามแต่ถ้าจะเปิดด่านเปิดอะไรต่างๆก็ต้องคำนึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนชายแดนเป็นหลัก นะครับและที่สำคัญประเทศไทยต้องไม่เสียดินแดน นะครับถ้าประเทศไทยไม่เสียดินแดนก็เปิดไปนะครับถ้าดูแล้วสงครามมันสงบดีกว่าครับเศรษฐกิจดีกว่า คนชายแดนนี่ลำบากมากผมได้มีโอกาสได้พูดคุยนะเขาลำบาก ใช้ชีวิตก็ลำบากหวาดผวาทำมาหากินไม่ได้ นะครับแล้วก็หลายๆเรื่องครับ นะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนทั่วไปก็ต้องเห็นใจคนชายแดนด้วย นะถ้าไม่เสียดินแดนไม่อะไรต่างๆก็เปิด นะครับรัฐบาลกับทหารก็ต้องไปคิดดูจะเปิดไม่เปิดก็แล้วแต่คงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะครับนะเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยพี่น้องประชาชนชายแดนนี่ลำบากมาก นะครับนักธุรกิจอะไรต่างๆลำบากหมด อืม